สวัสดีครับ พบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะรีวิว Pokemon Scale World นะครับ Kanto ชุดที่ 3 นะครับ ก็ Pokemon Scale World เนี่ย ตอนนี้กำลังเรียบชุด Kanto ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักไปที่เพจ Raida Toys Collector นะครับ ก็ยังมีเปิด pre มีอะไรอยู่ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจก็เป็นลายที่แบบว่า น่าเล่นนะผมว่าเป็น ลายที่ดีมากๆลายหนึ่งของตัวโปเกมอนนะครับ ถ้าใครอยากเก็บ อันนี้ก็ผมได้มาเป็นกล่องรวมนะครับ กล่องแบบ เซตเขาจะขายแบบเป็นอย่างเงี้ยครับในกล่องนี้จะมีทั้งหมด 6 กล่องเป็นเซตเลย แต่ถ้าใครซื้อแบบที่ ไม่ใช่กล่องเซตเนี่ยเป็นของที่วางขายสำหรับหน้าร้านอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบ มีกล่องใหญ่กว่านี้แล้วก็จะเพิ่มตัวที่นิยมเข้าไปอย่างอันเนี้ยอาจจะได้2กล่องอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าของชุดเนี้ยเขาได้อะไรบ้าง แต่ปกติผมก็เอาเข้ามาแต่แบบเซตเนี่ยแหละ เพื่อจะ ได้กล่องคลุมสวยๆอันนี้ไปนะครับ เพราะว่าซื้อของนั้นจะเป็นกล่องแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นกล่องแบบสีๆ อันนี้ทั้งหมด 6 กล่องนะครับ เริ่มที่อะไรดี เริ่มที่ อันนี้แล้วกัน ฟูจิกิดานิ เดี๋ยวขอ ขยับกล้องสักนิดหน่อยเพราะตัวมันเล็กนะครับ อันนี้คือกล่อง เบอร์1ใช่ไหม ใช่ ชึบ โอเค กล่องเขาก็ดีไซน์มาได้สวยด้วยนะ อันนี้ลายนี้แนะนำจริงๆ ดีมาก ชึบ โอเค เขาใส่พลาสติกแยกมาให้เพื่อไม่ให้แบบว่าถ้าโดนความร้อนและสีมันอาจจะลายติดกันได้นะครับ ในกล่องแรก โอเค อันนี้ ฐานตั้งอันไหนของตัวไหนบ้างเนี่ย อันนี้เป็นของที่มีหางก็คงเป็น ไม่ใช่หรอ อันนี้ถูกแล้วปะ มาดูจะไม่ถูก มันยากตรงที่ต้องงมว่า สิ่งไหนของตัวไหน ไม่มีวิธีให้ซะด้วย ต้องเดาเอาเองนะครับ อันนี้ผมเดาว่า เป็นของตัวนี้ น่าจะมาอย่างนี้ถูกไหม น่าจะใช่ผมว่าอันเนี้ยน่าจะใช่ ส่วนอันเนี้ยก็น่าจะเป็นของตัวนี้ โอเค ต้องกดลงไปลึกหน่อย เมื่อกี้ผมไม่กล้ากดเอง จริงมันถูกแล้ว ก็อันนี้วางหาง โอเค อันนี้สเกล1:20นะครับ ก็คือกำลังน่ารักเลย แบบว่าพกไป ร้านอาหารอะไรอย่างนี้ก็ ตาเบี้ยววะเนี่ย ตาเบี้ยว เบี้ยวใช่ไหม อ๋อ ไม่เบี้ยว แบบว่าพกไปร้านอาหารก็กำลังน่ารัก หางนี่เป็นชิ้นใสด้วยนะ แล้วก็ลงสีเหลืองมาให้ อันนี้ตัวนี้เหมือนจะ detail สวยเลย ก็อันนี้ไม่มีอะไรมาก ตัวพอเดิม ต่อมากล่องที่2เป็นปิกาจูไลจูถูกไหมปิกาจูไลจู ใช่ กล่องนี้เหมือนจะค่อนข้างจะได้น้อย การประกอบไลจูก็ เขามีรูเสียบหางให้2อัน ฉะนั้นก็แสดงว่า หางมันจะวนกลับมา ที่ตัวมันเอง อย่างนี้ โอเค ทำออกมาได้น่ารักเหมือนกันนะไลจู โอเค ประมาณนี้ไลจู แล้วก็ปิกาจู เอ๊ะ รู้สึกว่าปิกาจูสีมัน แตกต่างจากตัวเดิมหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอแกะอันนี้เสร็จเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นท่าแบบกำลังบูเลยอ่ะ เอ้ย น่ารักมากเลยตัวนี้ โอ้ ลวง ไว้บนนิ้ว ชึบ ตัวนี้น่ารักมาก ไลจูก็ตาใสวิ่งเลย ก็น่ารักเหมือนกัน ต่อมา ยาดองกับเชลเดอร์ กล่องนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่ากล่องที่แล้ว เพราะว่า โอ้ย ตัวมาเริ่มเลย คุ้มเลยอันนี้ โอ้ย น่ารัก นะครับ ลงสีมาให้ก็โอเคนะ ก็มีหางมีปลายขาวๆ ตัวใหญ่อะ เอ๊ะ ตัวนี้ก็น่ารัก โอเค ไปกันต่อนะครับ กล่องถัดไป เบอร์4 คิวคอน ไนเทล ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเหมือนมันจะออกร่างแรกมาแล้วด้วยมั้ง เหมือนผมก็เคย review ไปอยู่ ก็ได้ร่าง2มาก็ดีเลย กล่องนี้คือได้ตัวเดียวนะครับ หางใหญ่ๆ หางนี่คือแบบเป็นถ้วยน้ำจิ้มเลยนะ ดูไปก็น่ากินดีไงเนี่ย โอเค อย่างนี้ใช่ไหม ชึบ เป็นหางที่ค่อนข้างจะหนักมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นที่วางหางหรือเปล่า แต่รอยมันก็เหมือนหางนะ มันก็ควรจะโอ้โจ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  เดี๋ยวหาจุดที่ มันลงรอยกันดีๆ ชึบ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  หรือว่าส่วนไหน รู้สึกว่ามันไม่ค่อย balance ทางฝั่ง โอ้ ดูดิอะ ผมขอเดาว่ามันวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยววางไว้แบบนี้ไปก่อน ถ้าใครทราบก็รบกวน บอกผมทีนะครับว่ามันวางยังไงเนี่ยตัวฐานน้ำแข็งของตัวคิวคอนอันนี้ รบกวนคอมเมนต์บอกไว้ให้หน่อย วางไงอ่ะ ตามมีตามเกิดไปก่อนแล้วกันนะ ต่อมา หรือว่ามันเป็นเพราะผมยัดเบี้ยว กล่องที่ 5 เป็น โปเกมอนกล่องสุดท้ายก็คือ อ่านว่าอะไรอ่ะ ผมจำได้ว่าตัวนี้ชื่อซามี่ ฮิโตะอะไรวะ อ่ะ ผมขอข้ามชื่อไปแล้วกันนะครับ งงชื่อมันอะจำไม่ชื่อไม่ได้ อึชโอ้โห ทะลุเลย ชื่อตัวนี้คือสตาร์มี่ ผมจะรู้อย่างไรว่าผมเสียบ มันถูก ด้านหลังเขามี แบรนด์โปเกมอนอยู่ตรงนี้ ก็แสดงว่ามันน่าจะวางประมาณนี้ ต่อมาฮิโตะอะไรอย่างหนึ่ง อันนี้ผมว่าผมน่าจะวางถูก น่าจะอย่างนี้เลย นี่ทำไมไม่เข้า อ๋อ มันมาทางนี้หรอกเหรอ โอเค ก็อันนี้โปเกมอนครบทุกตัวแล้วต่อมาที่กล่องสุดท้ายเป็นเทรนเนอร์นะครับ ชึบ เทรนเนอร์ ก็คือ ชื่อคาซึมิ ใช่ไหมที่ อยู่ในภาคแรกๆเลย คาซึมิอันนี้ก็เป็น pose ที่สวยเลยอะเป็น pose ทำไมหน้ามันดูมืดๆ คือผมมันสร้างเงาลงมาที่หน้าทำไมดูหน้ามืด เหมือนมาในชุดที่เจอในยิมเลยอะ ตรงข้อมือก็มีสารักยิมน้ำด้วย ถือโปเกบอลลงสีได้ดีด้วยอะถ้าจะรู้แค่นี้ รองเท้าก็พอมี detail ก็วางกับสตาร์มี่โอ้สวยงามก็เดี๋ยวผมขอเอาตัวเทียน ต่อเนื่องกับชุดนี้มาให้ดูนะครับว่ามันเล่นด้วยกันยังไง โอเคครับอันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์จากอันนี้หน้าคันโตชุดที่2ก็จะเป็นสเกลเดียวกันนะครับก็สามารถวางเทรนเนอร์เล่นสองฝั่งสู้กันได้ ในฝั่งนี้มีสตาร์มี่ อย่างนี้แล้วกันแล้วก็ อันนี้เป็นร่างแรกนะครับก็ขนาดตัวต่างกันประมาณนึงเลยแล้วก็วางคู่กันได้สวยดีเป็นร่างพัฒนา ต่อมาอันนี้คือพวกตัวที่ออกใน ชุดหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นชุดหนึ่งเนี่ยยืนตรงเฉยๆแต่ว่าชุด2จะมีแบบ action มากขึ้น สีก็ดูจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยออกไปทางน้ำตาลมากกว่านะครับของเดิมมันออกส้มๆอันนี้ก็จะเป็นความต่าง ของทั้งสองชุด ส่วนอันนี้ ก็จะ สีเปลี่ยนไหมสีก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับอันนี้ จะดูเป็น ออกไปทางเขียว เขียวเหลืองมากขึ้นของเดิมมันจะออกเขียวฟ้านะครับ แล้วก็ texture ตรงส่วนหน้าผากอะไรเงี้ยเขาก็ทำมาให้แต่ของเดิมมันเป็น skin เฉยๆ ไม่ได้มีนูนอะไรออกมานะครับ ไม่ได้นูนอะไรออกมาเยอะสีมันก็มีนูนนิดหน่อยแต่ว่าเนี้ยจะขึ้นเยอะเลย ดวงตาก็เหมือนจะเป็นลงสีหนาขึ้นด้วย คือแบบมี posture เพิ่มขึ้นด้วยนะ เป็นยกขาข้างหนึ่ง และอันนี้ ก็เหมือนตัวจะใหญ่ขึ้นหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีโพสมากขึ้นสีดูสดใสขึ้นอยู่ แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นแหละ ประมาณนี้ส่วนของปิกาจู ปิกาจูอันเก่าเป็นท่า นั่งเฉยๆเอ้ยยืนเฉยๆอันนี้เป็นท่า นั่งโจมตีแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไป detail อะไรก็คงเหมือนสีก็ ดูอีกทีก็คล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าอารมณ์มันต่างกันนี้ผมว่าปิกาจูใหม่น่ารักมากเลยทีเดียว ก็วันนี้รีวิวประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัว Pokemon Scale World Kanto ชุดที่ 3 ถ้าใครสนใจชุดใหม่ๆอะไรเงี้ยครับก็ยังมีเปิด pre เรื่อยๆที่เพจของ Raida Toy Collector ครับก็สามารถไปสั่งจองกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมที่รับชมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ